การแสดงระบำจตุรทิศวิจิตรไทยอาภรณ์หรือระบำผ้าไทยสี่ภาค ระบำชุดนี้เป็นระบำที่สวยงามชุดหนึ่ง สร้างสรรค์ขึ้นใหม่โดยพระราชดำริ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะนาฏศิลป์ดนตรีไทยของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ตามเสด็จจัดการแสดงดนตรีนาฏศิลป์ไทย เนื่องในงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พระราชสมภพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สองถึงแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการนี้นางสาววันธนีม่วงบุญนักวิชาการละครและดนตรีทรงคุณวุฒิของกรมศิลปากรได้ประพันธ์บทร้อง ดอกเตอร์สิริชัยชาญฟักจำรูญศิลปินแห่งชาติได้บรรจุเพลงขึ้นใหม่ โดยสมมุติให้ผู้แสดงเป็นหญิงชาวไทยทั้งสี่ภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ แต่งกายประจำภาคร่ายรำตามท่วงทำนองจังหวะเพลงและบทร้องซึ่งมีเนื้อหาแสดงถึงที่มาความงามของสีตลอดจนลวดลายต่างๆของผ้าไทยในท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์สมบัติวัฒนธรรมและมรดกหัตถกรรม สร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านอันบ่งบอกถึงความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชนชาวไทย
เอกลักษณ์ผ้าไทย ในท้องถิ่น ระบินเหนือใต้ เอ่ ยกลางอีสาน มรดก หัตถกรรม ล้ำโอ ลาน ด้วยชาวบ้านสร้างสรรค์ ภูมิปัญญา
ผ้ายอมพรามสิ้นไหม ใช้ผ้าเครือ แสน เหลือเทศเนหา ลายน้ำไหล และเก็บทุก สุขอุรา ดินเงินทองสอดไปมา หน้า นิยม ทั้งแปลว่ามันดี สาวเอ๋ยสี สาน ลายดอกปีบผิดจานบางสวยสม ละนานา นวลนา ละนานา นวลนาสาวแพรวา งามแท้ สาวแพรวา งามแท้ เส้นเครือกระเบียบสาวเอ๋ยดูเรียบคม แม้กรุงหงเกิดพิพัฒน์สวัสดี ละนานา นวลนา ละนา นวลนาสาวแพรวางามแท้สาวแพรวางามแท้ สิ้นตีนจก ยกไว้ ใน ภาคกลาง ลายแปดโถ ลายควางความสดสี แดงอมส้มเจิดจำรูนพูนทวี เส้นใย มี เนียนนุ่มละมุนละไม ทั้งจีนแขกแปลกปนเอ๋ยจนอาหรับ และระยับยกทองเอ๋ยของทางใต้ ลายดอกเด่นเป็นมงคล เอ๋ยดลโชคชัย พระพิไล ไม่ท้อเอ๋ยละอองาม สมบัติวัฒนธรรม ล้ำเลิศ ประกาศกล้าทั่วแคว้น แดน สยาม สารทิศ ปรากฏ ผ้างดงามได้ลือนามยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินทั้งซึมซาบตราบเท่านาน ชั่วล้านลูกเพิ่มพันผูกมรดกไว้ ไม่จบสิ้นชาวเวียงวังยังดำรง คงอาจิน ชาวเวียงวังยังดำรง คงอาจินเฝ้าทวินสวมใส่ ผ้าไทยเอ่ยเฝ้าทวินสวมใส่ ผ้าไทยเอ่ย